วอชิงตันร่างงบประมาณใหม่ของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ที่เพิ่งผ่านการโหวตอย่างฉิวเฉียดเมื่อเช้ามืดวันพฤหัสบดี กลายเป็นประเด็นร้อนทันที เนื่องจากจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออุตสาหกรรมพลังงานสะอาดของประเทศที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เดิมทีภาคพลังงานสะอาดในสหรัฐได้รับแรงหนุนจากกฎหมาย IRA ปี 2022 ซึ่งให้เครดิตภาษีแก่โครงการพลังงานสะอาด ทั้งแสงอาทิตย์ ลม และไฮโดรเจน จนสามารถดึงดูดการลงทุนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ทั่วประเทศ แต่ร่างงบประมาณฉบับล่าสุด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนหนึ่งบิลอันสวยงาม ที่ได้รับแรงหนุนจากประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ กลับมีแนวทางสวนทางอย่างสิ้นเชิง โดยหนึ่งในมาตรการสำคัญคือ ยุติการให้เครดิตภาษีด้านพลังงานสะอาดล่วงหน้า 3 ปี จากเดิมที่สิ้นสุดปี 2031 เหลือเพียง 2028 กำหนดเงื่อนไขเข้มงวดให้โครงการที่ต้องการใช้สิทธิ์ต้องเริ่มก่อสร้างภายใน 60 วันหลังร่างกฎหมายผ่าน ยกเลิกระบบโอนเครดิตภาษี ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้ผู้พัฒนาโครงการสามารถระดมเงินทุน จำกัดโครงการที่มีความเชื่อมโยงกับจีน ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้นำในห่วงโซ่อุปทานพลังงานสะอาด ถึงแม้จะมีสมาชิกรีพับลิกันกว่า 20 คนคัดค้านในประเด็นนี้ เพราะเขตของพวกเขาได้รับประโยชน์โดยตรงจากโครงการพลังงานสะอาด แต่สุดท้ายร่างกฎหมายก็ผ่านไปได้ ส่งผลทันทีในตลาดหุ้นกลุ่มพลังงานสะอาดร่วงแรงทันที หลังร่างกฎหมายผ่าน NextEra Energy ร่วงลง 6.44% Sunrun ดิ่งลงสูงสุดถึง 33% Complete Solar ลดลงเกือบ 22% Enphase Energy Maxeon Solar SolarEdge ร่วงระหว่าง 10 ถึง 15.6% Jinko Solar ลดลง 2.3% First Solar และ Canadian Solar ตกลง 6.5% และ 10% ตามลำดับ เสียงสะท้อนจากผู้เกี่ยวข้อง เฮเธอร์ โอนิล ประธานกลุ่ม Advanced Energy United เตือนว่าหากร่างกฎหมายนี้มีผลบังคับใช้ จะทำให้ค่าไฟฟ้าแพงขึ้น คนตกงานเพิ่ม และสหรัฐเสียโอกาสในการเป็นผู้นำด้านพลังงานแห่งอนาคต นี่ไม่ใช่การปรับนโยบายแบบละเอียด แต่มันเหมือนการฟันด้วยมีดใหญ่โดยไม่ปรานี และมันจะกระทบคนอเมริกันทุกคน ด้านสมาคมปิโตรเลียมอเมริกัน กลับออกมาสนับสนุนร่างกฎหมายโดยชื่นชมที่เปิดโอกาสให้ภาคอุตสาหกรรมน้ำมันขยายตัวมากขึ้น นักวิเคราะห์จาก JP Morgan ระบุว่า การเปลี่ยนแปลงในเครดิตภาษีครั้งนี้ เป็นผลลบอย่างมีนัยสำคัญต่ออุตสาหกรรม และหวังว่าวุฒิสภาจะเข้ามาแก้ไขก่อนร่างนี้จะมีผลจริง ส่วนโรเดียมกรุ๊ปบริษัทวิจัยด้านพลังงาน ประเมินว่าผลกระทบจากร่างกฎหมายนี้ ไม่ต่างอะไรจากการยกเลิกเครดิตภาษีพลังงานสะอาดทั้งหมด และคาดว่าจะทำให้ค่าไฟฟ้าครัวเรือนในสหรัฐเพิ่มขึ้นถึง 7% สรุปร่างงบประมาณของสหรัฐฉบับนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้อนาคตของพลังงานสะอาดในอเมริกาสะดุดลง ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีไม่ก้าวหน้า แต่เพราะแรงสนับสนุนจากรัฐบาลกำลังถูกถอยหลังไปอย่างมีนัยสำคัญ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ